ครับสวัสดีครับเพื่อนๆที่รักในการทำเกษตรทุกท่านนะครับ วันนี้เช้าวันจันทร์นะครับที่ 5 กรกฎาคมนะครับ 64 ครับผมวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับเกี่ยวกับมะม่วงนะครับสายพันธุ์ หงจูนะครับสายพันธุ์หงจูนะครับ อายุการเก็บเกี่ยวค่อนข้างจะยาวนะครับ ก็ยังเหลือติดต้นอยู่นะครับต้นนี้ ต้นยังเล็กอยู่นะครับเหลืออยู่ 5 ลูกนะครับก็จะ ส่งนะครับ ผู้ ที่สั่งจองไว้นะครับวันนี้นะครับก็หมดแล้วนะครับ แต่ก็เป็นท้าย ฤดูนะครับฤดูสุดท้ายแล้วของมะม่วงนะครับแต่อายุการเก็บเกี่ยวของเจ้าหงจูนี่ยาวนานนะครับอยู่ได้นานนี่เริ่มออกแดงนะครับ เริ่มออกสีแดงก็คือแก่นะครับ แต่สำหรับลูกที่ยังไม่แก่นะครับ ตอนช่วงอายุเขาอ่อนนะครับสีเขานี่จะม่วงเข้มนะครับสายพันธุ์นี้ ม่วงเข้มนะครับ เรื่องสีไม่ต้องห่วงครับ รสชาตินะครับสายพันธุ์นี้ ลูกค่อนข้างเสมอดีนะครับ รสชาติจะมันนะครับมันหวานนะครับ มีความมันนะครับสุกออกมันเนื้อแน่นนะครับไม่มีเสี้ยนเนื้อแน่นนะครับปกติแล้ว มะม่วงส่วนใหญ่นะครับไม่มีเสี้ยนเวลาสุกก็จะเป็นน้ำนะครับเนื้อค่อนข้างจะ นุ่มนะครับ นุ่มออกนิ่มนะครับแต่สายพันธุ์นี้สุกก็ยังเนื้อแน่นนะครับ อีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ไม่ว่าจะติดตามผมใน Facebook หรือในบ้านดินอินทผลัมนะครับ ผมก็จะมีมะม่วงหลากหลายสายพันธุ์พอสมควรนะครับ แต่สายพันธุ์นี้ ผู้ที่สั่งจองไว้ก็เดี๋ยวผมจะเริ่มทำกิ่งนะครับ จะเริ่มทำกิ่งออกนะครับ แต่ก็น้อยนะครับมีจำนวนน้อยนะครับต้นยังเล็กอยู่นะครับ ครับสำหรับผู้ที่จองลูกไว้วันนี้ก็จะส่งให้นะครับหมดแล้วนะครับหมดแล้วไม่มีแล้วนะครับลูก ครับผมเช้านี้ก็จะอัปเดตไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ